ถามว่า flap ที่อยู่บนเครื่องบินอะเอาไว้ทำอะไรครับคำตอบก็คือ ในส่วนของ flap นะคะที่มันอยู่ที่ปีกบริเวณเนี้ยที่มันโค้งลงมา เอาไว้ใช้ทำให้เครื่องบินสามารถบินได้อยู่ โดยที่ใช้ความเร็วน้อยลงนะคะ ก็คือว่าอายกตัวอย่างเครื่องบินรุ่นที่หญิงขับอยู่นะคะ ถ้าหากว่าเราไม่เอา flap ออกอะความเร็วที่น้อยที่สุดเวลาที่บินอยู่บนฟ้า มันจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ อันนี้คือโดยประมาณเพราะว่าขึ้นกับปัจจัยต่างๆ อย่างน้อยก็เรื่องของน้ำหนักของเครื่องบินณขณะนั้นนะคะ ทีนี้สมมุติเลยว่าเวลาที่เราทำการ landing ละกัน คิดภาพเนอะรถหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันมีความเร็วเยอะๆอ่ะ มันก็ต้องยิ่งใช้ระยะทางของรันเวย์ที่มากขึ้นใช่ไหมฉะนั้น เครื่องบินเวลาที่ take off landing อ่ะ มันจะต้องการความเร็วที่น้อยลง ก็จะมีการใช้ flap เกิดขึ้น ถ้าหากว่าเราเปิด flap ก็สามารถลดความเร็วลงเหลือประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ แต่ว่าจริงๆอ่ะไม่ต้อง take off landing ก็ใช้ flap ได้เหมือนกันค่ะ